ครับวันนี้จะมาทำการติด กรองอากาศแอร์หลังของ โตโยต้า แอดแวนซ่า หนึ่งจุดห้า ปี หนึ่งศูนย์ นะครับ มันไม่มีที่ใส่เดี๋ยวจะมาดัดแปลงเอาก่อนอื่น จะต้องถอดกระดูกงูตัวนี้ออก กระดูกงูตัวนี้ออกง้างตัวนี้นิดนึง แล้วก็ดึงฝาประกับตรงนี้ออกมา จากนั้นเราจะเอาเอ็นอ่ะ คล้อง คล้องตัวนี้ แล้วก็เดินผ้าไปฝั่งนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้ฝาประกับฝั่งนี้ก็ต้องถอดออกแล้วเอาเอ็นตัวนี้ไปผูกเอาไว้ ให้มันคาดเอาไว้ เพื่อเป็น ที่ยึด ฟิลเตอร์ที่เราจะมาแปะด้านหน้านี้อีกที เดี๋ยว ขออนุญาต ไปรื้อก่อนนะเอาเอ็น ขึง หัวท้ายแล้วนะครับเราก็ไปตัดแผ่น แผ่นใยสังเคราะห์เนี่ยครับ เอามาใส่ แล้วก็ด้านบน กะดูให้มันเท่าๆกัน แล้วก็กดเสียบเข้าไป ข้างบนเลย เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็น ฟิลเตอร์กรองได้ถอดซักได้ เสร็จแล้ว ก็เอาฝา จับใส่คืนกลับไปที่เดิม ตกกระดูกงูเข้าที่ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ที่กรองอากาศ ถอดซักได้ นี่ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเลยซื้อ แมสกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาใช้ครับ เอามาใส่รถด้วย เอามาใส่ตัวด้วย อันเนี้ย เราตัด ตัดด้านข้างออก ตัดหูออก หูออก แล้วก็มันก็จะได้แบ่งเป็นสองชิ้น เอามาใส่กรองอากาศทับไว้อีกทีก็ได้ ของเดิม ของเดิมเราใส่เอาไว้แล้ว ชั้นหนึ่ง แต่ว่าเรามากรอง พี เอ็ม สองจุดห้า อีกชั้นหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทาง เอาไปใช้ได้นะครับ